มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่าเพื่อให้ใจสงบ หนูควรสวดมนต์บทไหนคะ เอาบทที่เราคุ้นเคยคุณโยมง่ายๆอิติปิโสภควาก็ได้อรหังสัมมาก็ได้แล้วก็สวดแล้วก็สวดทบไปทวนมาเนี่ยถ้ากรณีรู้สึกใจเราฟุ้งซ่านให้นั่งสมาธิรู้สึกใจยังสงบไม่ลงเลยนะเอาสวดมนต์ช่วยก่อนหรือว่าถ้าเกิดสถานที่เอื้อให้เราก็เอาหนังสือสวดมนต์มาแล้วก็เปิดดูแล้วก็สวดตามเลยบททำวัดเช้าวัดเย็นก็ได้หรือว่าจะสวดบทธรรมจักรกับปวัตนสูตรซึ่งเป็นปฐมเทศนาของพระพุทธเจ้าก็ได้สะดวกบทไหนเอาบทนั้นที่เป็น คำสอนคำสรรเสริญพระคุณของพระรัตนตรัย แล้วก็เมื่อใจเริ่มสงบลงแล้วก็ขอให้ตั้งใจนั่งสมาธิต่อเนื่องไปด้วยถ้าอย่างนี้แล้วล่ะก็ใจเราก็จะสบายสงบนิ่งมีความสุขจะทำอะไรก็จะดีทั้งหมดเลยเจริญพร